CGM on tour in the car เอ้ยต้องแวน
วันนี้เราก็กำลังจะไปรับ
เพราะว่า อยาก
พี่นีน่านะคะเขากำลังไปฝึกงาน
ขับมากขี้เกียจ จริง
เราจะไม่บอกเขาว่าเราไลฟ์เราจะแกล้งเขา
มาแล้ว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 
ทำตัวแบบปกตินะทุกคนปกติไว้ปกติเข้าไว้
ทำตัวปกติ
ถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ วันนี้เราอยู่กันที่
อยู่กันรถตู้
รถ บ้านเอ้ยรถ
ไปทัศนศึกษากันค่ะทุกคน CGM โตบนรถ
รถ
เฮ้ยอยากจะพอมีผมทองไหม
ใช่อันนี้แหละ อุ้ยหน้าม้าทอง
อุ้ยลองดูลองดู
เราย้อมสีผมมาใหม่ CGM on tour
เย้
ตอนนี้เราก็จะไปไหนไม่รู
เราคือข้างหน้าเซ็นทรัล
้
นี่
พอดีเลยนะ
CGM on tour in the car
เอ้ยต้องแวนดิรถตู้
ต่อ ไปเราจะไลฟ์ในรถแล้วนะคะ
แวน
แบบว่าตั้งกล้อง pop-up ในรถเลย วันนี้เราก็กำลังจะไปรับ
เพราะว่า อยาก
พี่นีน่านะคะเขากำลังไปฝึกงาน
ขับมาก จริง
เราจะไม่บอกเขาว่าเราไลฟ์เราจะแกล้งเขา
เดี๋ยวขึ้นมาแล้ว
ทุกคนเราจะไปรับพี่นีน่า
ใช่
เราจะพูดกับพี่นีน่าว่ายังไงถ้าพี่นีน่าขึ้นรถมาแล้ว จะแกล้งพี่นีน่า
จะไม่บอกว่าไลฟ์อยู่
ใช่
แล้วพี่น่าขึ้นมาบ่นคนในที่ทำงานทำไงอะโดน
แล้วแม่เนี่ยอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วพี่นาคือมาที่นาถามว่าอ๋อต่อไปไปรับโรงเรียนตืดใช่ไหม
ไล่ออกอะ
เซนเซอร์ ตืดตืดตืด
เดี๋ยวพูบอกว่าหนูไม่เคยไลฟ์แล้ววุ่นวายขนาดนี้มาก่อนเลย
ตอนนี้เป็นไลฟ์แรกที่ดูวุ่นวายมากๆโอเค
อย่างเงี้ยแหละสนุกแชมพูรู้ป่ะ
สนุกมาก ใกล้ถึงหรือยังเหรอคะ
ใกล้ถึงแล้วค่ะอีกนิดนึง
ใกล้ถึงแล้วนะคะ พี่น่ากำลังจะมา
กรุงเทพ
เราจะเตรียมยินดี
ทำไมอ่ะ
กรุงเทพมหานคร
ต้อนรับพี่นีน่า
กำลังคิดอยู่ว่าอยากได้ชื่อ
อุ้ยไม่เคยมา
นี่
สอสอ
รับพี่นีน่าเลย
แชมพู
A few moments later.
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เรามาเราโดนจับ
ลงไปรับเหรอคะ
ไม่จริง เฮ้ยถึงแล้ว
โทรหา
โทรหาว่าถึงแล้ว
วันนี้หน้าสดแบบปลา หน้าสดเป็นปลา
โอ้นั่นหรือเปล่าไม่ใช่
มาแล้วแอบส่องก่อน เขาอยู่ไหนนะ
ใช่พี่นาหรือเปล่าอุ้ยไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮัลโหลพี่นามาถึงแล้ว มาถึงแล้วค่ะ โอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเร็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 ว
ทำตัวแบบปกตินะทุกคนปกติไว้ปกติเข้าไว้
ทำตัวปกติ โอ้ยคันหัวจังเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ
ทำไมคนเยอะจังวันนี้
คนเยอะแน่นอน
นี่มันรถตู้อันนี้จับเด็กไว้
ไลฟ์ค่ะ
รู้ไหมว่าตรงนี้มีกี่คน400กว่าคน500คน
400 กว่าคน
เฮ้ยเขาไม่ตกใจเลย
อ้าวพี่น่ารู้อยู่แล้วเหรอ
เดี๋ยวเห็นสัญลักษณ์หน่วยงาน
หนูพูดไปแล้ว
ได้ไหม
พี่น่ารู้อยู่แล้วเหรอ
เอ้ยยัง
ไม่แฟนคลับพี่ไม่รู้นะพี่ไม่บอกอย่าบอกนะว่าบอกแล้ว
ยินดีต้อนรั บ
ไม่ได้บอก
อ๋อตกใจ
ไม่ใช่ เรามารับพี่นีน่าสำเร็จ
ระวังเขาเห็นข้างนอกนะชมพู
ไม่เห็นนะคะดูปิดผ้าม่านไว้เรียบร้อย
เลยเว้ยแก
เขามีตาทิพย์มองทะลุ
มองทะลุ
จะไปมี
อย่านะ แผนไม่สำเร็จใช่พี่น่าไม่ตกใจนึกว่าพี่น่าจะแบบว้ายตายแล้วแบบเนี้ย ต่อไปเรามีเด็กอีกคนที่เราจะไปรับนะคะนั่นก็คือน้องเคียร่านั่นเอง วันนี้เขาจะมาแบบอย่างนี้อีกหรือเปล่าปกติเคียร่าจะเดินมาแบบซอมบี้หลังเลิกเรียนทุกคนจะเป็นซอมบี้
เฮ้ย เคล่ะ แบกของใช่ไหมแบกของแล้วอะ
ใช่ ไปรับน้องเคียร่าแต่ว่าน่าจะขับรถประมาณ 10 นาทีได้วันนี้คนแบบแน่นรถคิดถึงตอนช่วงแรกๆเลยอะที่พวกเราแบบอัดรถตู้ไปอะ
ตอนแรกๆคือไม่มีที่นั่งแล้วค่ะตรงเนี้ย
ใช่อัดกันแบบ
ตอนแรกๆคือทุกคนทุกคนหายใจเข้าทำตูดให้เล็กที่สุดแล้วก็แบบ
เต็ม เหลือตัวเล็กแค่นี้
ไปแทบทุกคนเลยวะที่นั่งอ่ะ
อุ้ยสมัยก่อนนั่งกัน11คนเคยนับ
ใช่ อุ๊ย ได้ปะเนี่ยผิดปะนั่ง11 คน
ไม่ผิด
โอ้ผิดดิผิด
ผิดใช่ไหม
มันไม่ได้
แต่เราพูดไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
มันผ่านมาแล้วทุกคน
ทุกคนค่ะทุกคน
ผ่านมาแล้วนาน
ปัจจุบัน
อดีต
มาก
ไม่ทุกคน
ลบได้แต่แค่ทัน
งบมีจำกัด
ปัจจุบันไม่เกินค่ะ
เปิดคอนเสิร์ตบนรถแล้วจังหวะนี้
ใครจะมองว่าเธอเป็นไงแต่ว่าฉันกลับมองเธอเป็นแบบนี้
เธอว่าเธอเป็นไง อ๋อเพลงนี้
เธอคือหวานเย็นจะร้องข้างในหัวใจที่ฉันมี
นานาสอง
ได้ค่ะ
ตัวฉัน
ฉันได้ไปคิดฉันได้ไปคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ
เพลงหวานเย็น
เธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส
น้าฟ้าใสแล้ว
แค่มีเธอมาใกล้ชิดเบาหน่อยไหม
น้าฟ้าใสจอยมาก
เบาหน่อยไหม
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เบาแล้วเบาแล้ว
เขาอาจจะชอบ
เขาอาจจะเป็นหวานเย็นซึ่งกันและกันก็
อ๋อ พี่ข้างๆหันมาเหรอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้
ไม่ใช่นี่แม่เขา
อ๋อแม่เขาหันมา พี่เขาแบบงงเลยนี่รถหรืออะไร
เขาบอกว่าพี่นีน่าเรียบร้อยที่สุด
พี่หน้าแอบเต้นอยู่ข้างหลังไม่รู้เหรอคะ
จริงที่นั่งคือที่ไปนั่งข้างหลังเพราะว่าอยากใช้เบาะให้ครบเลยค่ะ
จริง
แย่อะ
พี่หน้าแบบนี้นี่เองเขารู้กันหมดแล้วนะ เมื่อกี้คือตอนที่พวกเราเต้นกันแล้วก็มันแพนไปหาฟ้าใสฟ้าใสนั่งแบบเดียว เคี้ยวเคี้ยวกันดูลาตินเขาบอกลาตินเรียบร้อยสุดละ
จริงจ้า
จริงจ้า
เอามาจากไหน
มาจากไหน
ไม่กี่ขวบบอกว่าเจเจเรียบร้อยที่สุดแหละ
เธอจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้วันนี้เรามาครบเลยนะ
เรายังรักกันดีอยู่เลยไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
มีทั้งฟังเพลงร้องเพลงกินอะไร ตบตี
ก็ไม่ต้องการ
อันนี้คือความจริงจริงๆเราไม่ชอบกัน
อ๋อ
ใช่จริงๆแล้วเราไม่ชอบกันนะคะ
เปิดเผยที่ไลฟ์นี้ใช่ไหมคะ
ใช่แก้ข่าว
เฮ้ยมาแล้วถึงแล้ว
คนนี้เราจะหลอกอีกไหมว่าไม่ได้ไลฟ์
ไม่เปิดมาแล้วร้องเพลงอัดเลย
เพลงอะไรอ่ะ
เอ้ยให้เขาอายให้เขาอายเพื่อน
ได้
ฟ้าไหม
นี่
ฟ้า
ฟ้า
ถ้าไม่ส่งมา
เฮ้ย
ให้
เราต้องรีบเปลี่ยนไปท่อนฮุกเลยนะ
เราจะแกล้งเขาแล้วนะคะ
รอเปิดไปเรื่อยๆก่อนนะรอ
ไม่ได้หรอแล้วเหรอ
เฮ้ย
บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนอยู่บ๊ายบาย
เนี่ยเปิดเพลงแบบนี้แหละ
เขินเหมือนกันนะ ฟ้า ถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ ส่งมา
ให้ทายว่าใน
ตู้มีกี่คน
400 กว่าคน 400 กว่าคน
400 กว่าคน
เอาอะไรโรงเรียนเลยค่ะ ไม่มีอะไรไม่มีใครได้ยินอะไรเลย
เมื่อกี้พัดเลยเอามือปิดปากเลย
น้องมาทำเพื่ออะไรนะคะ ยินดีต้อนรับน้องเคียร่านะคะ เย้ วันนี้แบบสอบมาไงเครียดๆตอนเย็นก็
ไม่เครียดเกินไป
กระเจิดกระเจิง เขาเรียกว่าปล่อยตัวปล่อยใจ
ขอทิ้งเนี่ย ใจ บอกกันสักคำเป็นไร ชมพูกลัวชมพูกลัว
กำลังแบบเลิกลักเลย ไปค่ะพร้อมลงรถแล้ว
รักเธอไว้ ไปละกลับที่เดิม
ทุกคนเตรียมแยกย้าย
และนี่คือสิ้นสุดแล้วกับชีวิตเด็กนักเรียน ที่ต้องกลับหอ ขอบคุณที่ชมสารคดี
ขอบคุณที่รับชม
ขอบพระคุณค่ะ อาริกาโตโกไซมา
สนใจติดตามชีวิตของสิ่งมีชีวิตท่านไหน โปรดติดตามการไลฟ์ครั้งต่อไป
เมียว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 
เรารีบลงกันเถอะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ประจำวันเรียบร้อยแล้ว
พี่โตค่ะโดนบัญชีดำพี่โต
ขอบคุณค่ะ เหนื่อยเหรอป้าขอบคุณค่ะ โอเคไปกันเถอะโอเคเราถึงแล้วนะคะ เหนื่อยจัง
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.